เฮ็ดได้สามสูตร มันได้ตัวเดียวกัน
อืม
ยังอีกสี่สูตร
โอ้เอาอย่างที่สุด ครับผมสวัสดีพ่อเซียน
สวัสดีครับ
ตามแนวทางของพ่อเสี่ยนเซียนบ้านฝายแดงครับ FC ครับผม เอาเป็นจังไรงวดที่ผ่านมางวดที่แล้ว
เอา
ไปตีจังไดคือตีผิดตีถูกไปยังสั้น
เลขมา สามหลักหน่วยมันบ่ล่ะ
เออ
บาทก็มี ไปเชียง33 เลขไม่เคยออกนะ33สิเนาะ
เออ เออ อย่างนี้
บาทนี้
คือได้ไปเอา33สั่น
เอามันมีสอง
เออ
บาทนี้เฮ็ดเลขมันเด่นสองเด่นสอง4%หนึ่งเนาะ
เออ
บ่นั่นดอกสนอก มันพอไวมากพี่แล้วมันมาแล้วมันไปแล้วจังฝันได้เลข
โอ้ บัตรที่แรกมานี่
มาฝันก็ยังว่าให้ตีนี่มือนี่
เออ
เขาเอาน้ำใส่มือนี่
เออ
มันง้อขึ้นนี่
เออ
เขาง้อขึ้นจังซี่นี่
เออ
ขันมันตั้งขึ้นจังซี่สิว่าอยู่นี่
เออ
งอมือมันเป็นสองมานี่มือแขนเนี่ย
ก็มันตั้งขึ้นจังซี่มันสิเป็นสองตัวนี้ไหมเป็น
เป็นเก้า
ฮะมันนี่เด้
เออ
สองตัวนี้
มันง้อมันลงเมื่อมันเห็นจังซี่เนาะ
เนาะ เห็นว่านี่เลขสองเลยนี่
มันก็เป็นสองเออ
เออ
สองกันแล้วมันยังมันเหยียดมือจังซี่ที่บ่นี่ง้อมือง้อนี่แล้วเขาในน้ำเส้นนี่
เออ เออ เออ
มันก็เป็นสองหนึ่งตัวเขาเอาเทกน้ำมาตีหาหนึ่งมาตีเส้นนิ้วพี่
เออ
มาตีว่างอตีเลขผิดตัวนี่ว่ามันให้แล้วตัว
โอ้
ขึ้นแรกพูดแล้วเขาขึ้นมาเนี่ย
โอ้
ก็คืออย่างนั้น
อืม
เด็กน้อยสองคนน่ะแล้วมันเล่นน้ำเรา
เออ
รถขวดมันออก 221
โอ้อืม
แต่วันนี้
บัดนี้ บัดนี้จังไดงวดนี้เอ้าบัดนี้
เฮ็ดเลขว่าท่านแล้วบ่ท่านฝันแต่ว่ามือแรงบ่เนี่ย
ฝันบ่ โอ้ โอ้อืม
แต่เฮ็ดเลขลางอยู่ เฮ็ดลางมาเฮ็ดเลขลางมาหกงวดแล้วบ่ท่านปล่อย
อืม เออเอ้าเป็นหยังคือบ่ปล่อยหกงวดหรอ
มันบ่แน่ใจแล้ว
เข้าทุกงวดบ่บัดนี้
เอามันก็เข้าสู่งวดแล้ว
โอ้เด็กแรงเข้าทุกงวดเลยแต่ว่าหกงวดแล้วบ่ยอมปล่อยอยู่
เออ เออเพราะว่าต้องเฮ็ดอยู่ตั้งพูดแล้วแต่ปีใหม่มันมาเฮ็ดลองเบิ่งมันนั่นนั่นนี่ต้องไผเด่นมานี่
อืม เออ
ได้งวดวันหนึงหัน ได้61ได้16
โอ้ งวดใดงวดมันออก61หั่นบ่
เออ
ได้16
ได้16
โอ้ครับ
งวดนี้ เลขขันบ่ออก37ก็ออก47
โอ้
แต่เลข47บ่เคยออกเทีย
เอ้า
เพราะว่าบนล่าง
เออ
แต่เลขบนนั่นย่านออก422
อืม เอาเขียนตั้ง6 7ไป มันเป็นจังไดค่อยว่าออก422พ่อเซียน
ฮะ พอเลขมันเด่น 4เด้
เออ
4มันอาจจะเป็นหลักร้อยก็ได้ แต่ว่าบ่ท่านฝันดอกแห่งเฮ็ดเรื่อยๆได้มากสั่น ต้องฝันเกี่ยวมันซะก่อน
เฮ็ดไว้แต่เลขล่าง
เฮ็ดไว้แต่เลขล่างก็ได้
อืม
ระหว่าง37กับ47
อืม แต่เอาตัวใดบัดในระหว่างสามตัวนี่เอาสองตัวนี่
เลขกันคือเลข47 เลขเด่นคือเลข37
อืม ล่าง37
เออ
กัน47
กัน47พอเลข47บ่เคยออกเทีย
อืมบ่ค่อยออกคือเอาสัน
เอากันเลขกันเด้
โอ้เอาตัวกันไว้ตัวกัน
ตัวเด่นตัวนี้
อืม อืม อ่า กันไว้ก่อน บนนี้ตัวใดก็
ใช่ที่ต้องสองไปตะก้อนบันนั้นยังแก้
โอ้422ไปก่อนไอ้แต่ว่าขัน ต่องวดนี่เอา422ไปก่อน
เออ
คา คามัน คาเฮ็ดคักๆแล้วคาว่ามันบ่แม่น
บันทันบันทันเครื่องช่วย
โอ
เฮเล้ขบันทันหมดทุสูตรช่วย
เออ
เฮ็ดได้สามสูตร มันได้ตัวเดียวกัน
อืม
ยังอีกสี่สูตร
โอ้โอ้ยังสี่สูตรเฮ็ดสามสูตรมาแล้วนี่ได้422
เออ เออ
แล้วอีกสี่สูตรบัตรเนี่ย
เออ
อันนี้กันไว้ก่อนครับค่า FC ไปหยิบจับลอตเตอรี่เนาะครับเนาะเป็นไปได้บ่มันหาบได้บ่
เลขสี่สองสี่สองออกว่าไร
224เด้
224
เออ
24ออกว่าไร
24ออกบ่ได้อีก
เออ
อ่ะ บัดนี้24ออกบ่ได้มันก็22
มีตัวเดียวเลข
42
422
422
เออ
224นี่บ่ได้
อย่าเรียกว่าเลขออก วันจันทร์
เออ
ต้องเฮาต้องนำวันจันทร์ให้ได้เพราะมันไปออกวันพฤหัสงวดนี้
เออ เออ มันขามมือมาเถอะ
มันขาม
เออ
สามมือ
เออ
สองมือ
อาทิตย์
มันออกจันทร์อังคารพุธมันพฤหัสออกมันออกวันพุธ
จันทร์ เออ อืม
มันพฤหัส
เออ
เลขเด่นของมันก็เลขเด่นของวันจันทร์คือ22
อืม22เลยว่าเถอะ
เออ
แต่ว่าเฮ็ดแล้วบ่ทันได้เบิดทุกสูตร
บ่ท่านทุกมือทุกสูตร
พอเซียนก็เลยบ่ทันได้มั่นใจปานใด
บ่ท่านมั่นใจ
อืม
เลขตัวนี้
ตัวที่มั่นใจนี่คือเลขล่าง
เลขล่างคือมั่นใจแห้งคือ 37
อืม เออของหาซื้อลอตเตอรี่ได้ง่ายนี่เนาะ
เออ
3773 นี่
ตัว 47มันเป็นเลขร่อง
อืม ตัว47นี่เป็นเลขรอง
มันออกก็ได้ตามที่เบิ่งสถิติมันมาเลขว่าเคยออก47จักเทื่อ
แต่ว่า22นี่มันเคยออกบ่
เคย เห็นอยู่
มันครบแล้วเด้
ฮะ
ครบ4 ปีเลย
เลย4 ปีหรือว่า22นี่
เออครบ4 ปีแล้วเด้ มันครบ4 ปีแล้ว22
มันถีมาที่หนึ่งมาเถอะ
มัน4 ปีออกเทื่อหนึ่ง
อันเลข22นี่
ตามที่เบิ่งสมุดหัวใหญ่
เออ
ที่เป็นจดบันทึกไว้
เป็นไปได้บ่มันที่ไปออก68นี่
ฮะ
67 68นี่เป็นได้บ่
เป็นได้
ส่งท้ายปีเก่าเนาะต้อนรับปีใหม่
เพราะว่าฉัน
เดี๋ยว
เห็นบ่
เออ
งวด
ถ้าเลขที่ออก
ว่างหัน 63บ่ไหว
เออ
68 บ่
งวดนี้ 68
เออ
เล
68ออกบ่ได้
อืม
ขหกตัวเลย
เลขออกบ่ได้บ่ทันฮอดกลางปี
อืม
เนี่ยกลางปีจะ68บ่
เลข 68
อืม
ถ้า86ออกได้
อืม
986
อ่า
ออกได้
986ออกได้ อืม กับ86 89นี่ออกได้บ่
เพราะว่า 986
89เด้
89ก็ ออกได้แล้ว
มัน
ออก89ออก คันบนออกมาได้ 89ต้องออก98
อืม โอ้ ครับมันครับเป็นบนหมดดิ
เออคันเป็นล่างบ่เนี่ย
เฮาก็เอาบดแล้วทั้งบนทั้งล่างแล้ว เดี๋ยวมันได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอ
ดีบ่ดีออก89บนแล้วข้างล่างคันบ่ออก้37ก็ออก89
โอ โอ้
98ออกบ่ได้ล่างเพราะเป็นเลขบน
เออ เอออันนั้นเฮาก็คุยกันไปซื้อเนาะ
ข้อเกตไปมันเป็นเกตไผเกตมัน
อืม บัดนี้อันนั้นเฮาคุยกันไปเป็นสิ่งที่มันเป็นไปได้เนาะ
เออ
บัดนี้สำหรับของพ่อเซียนงวดนี้ แห่งว่า
เด่น37เลขล่าง
ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
ร่องคือ74โอ47
โอ้
เลขว่าท่านแน่ใจคือ422
โอ้ไม่ยังไม่มั่นใจคือ422 สี่ออกเป็นหาบนี่บ่ได้ต้องออกเป็นเป่าอย่างเดียว
เออ บ่
เป่าหน้าเป่าหลังก็บ่ได้เป่าหน้าก็บ่ได้วะ
ถ้าหามได้
หาบได้242หาบได้
ถ้าออก24ออกบ่ได้
โอ้ ขันเลขหาบนี่
เลขตระกูลหลักสองมี24บ่ออก
อืม อืม ออกได้คือ04
02ออกได้
02ออกได้เนาะ
20ออกบ่ได้
อันนี้เซียนบ้านไฟแดง
002ขันขาด7ไปบ่ได้
ครับเซียนบ้านไฟแดงนะครับ FC ครับ
702 720ออกได้
โอ้ เลขที่จะเป็นไปได้คือ242หรือ422เท่านั้น
เลขว่าหามนั่นก็เลขออกวันตัวนี้
โอ้
เลขออกวันจันทร์ถ้าออกก็ออกเบิ้ลไปเลย
โอ้เบิดไปเลย
เออ
วันจันทร์นี่ติ
เออ มันไปยืมวันออกเด้อไปยืมวันพฤหัสออก เลขของมันมันยังบ่ถิ่มคือเก่า
โอ้
เลขของวันจันทร์อยู่บ่ถิ่มคือเก่ามันสิบ่ถิ่มวันของมัน
โอ้ที่ เลขยืมวันพฤหัสมาออกวันจันทร์
เออ เลขออกวันจันทร์ไปยืมวันพฤหัสมาออก
มันแมนบ่ได้ยินว่า ปีใหม่เนี่ย
เออ
เซียนกระย่านแม่นบ่ เลขมันจับยากอีหลีบ่
เลขมันสลับออกกันดีแล้ว
โอ้ก็เลขเซียนกระย่านเลย
เออ
คล้ายๆกับเลขเป่านี่ละเซียนย่าน
เออ เลขเป่านี่
เออ
มันเฮเลขจับ เล
โอ้
เออ
ขวันของมัน
เออ
เฮ็ดเลขเป่าคัดเลขเป่าแล้วมันเฮ็ดยาก
เลขของวันอาทิตย์ เลขของวันจันทร์
แม่นแม่น
เออ
วันอังคารเฮาเฮ็ดสองหลักมาบวกกันสองวันนี้มา
แม่น
เออ
บวกกัน
เออ
มันในตัวนี้เด่นที่สุด422นี่
โอ้ตัวเนี้ย
เออ
เอาสันจับไปเนี่ยขั้นเด่นตัวนี้อีดี
เด่นที่สุดก็คือ2422
ครับผมเด่นที่สุดวสันว่าครับ FC ครับผมสำหรับตัวนี้
เพราะว่าเล
อืม
ขวันพฤหัสมันมี24
เออ
กับ42
เออ
เด่นที่สุดก็คือของวันจันทร์
เออ โอ้ครับ
ของวันจันทร์มันเป็นน้ำสองอยู่แล้ว
อืมอืม อืม เป็นไปได้คือ422กับ242
แมน
นอกนั้น ออกยาก
เลข24ออกไม่ได้
โอ้224นี่ออกไม่ได้
224ออกไม่ได้
โอ
นอ้กจากสิออกหาบ
โอ้หาเป็นไปได้
เป็นไม่ได้
เอา FC ครับ
แล้วก็เลข242นี่ครับมันบ่เคยออก
ครับเซียนเพิ่นฟันธงสีเด้อครับ FC ครับผม แต่ว่าพอไหวนี่ออกได้เบิด <laughs> แต่ว่าสูตรสมเพิ่นของเพิ่นนี่ตัวนี้ออกไว้แต่ออกบ่ได้เพิ่นก็สิเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะ
เพราะว่าเลข
อืม
จังเลข89 ไม่กล้าออกบน
เออ โอ้ครับ
ถ้าก็ออก98ออกบนได้
คิดว่าพ่อเซียนสีฝันนี่คือหลังจากพอไหวมาแล้วปุ๊บนี่พ่อเซียนสีฝันทันทีเลย
เออ
อืม
ผิดสังเกต ซ่อมมันนี่ มาหลายเดือนแล้ว
อ๋อ โอ้สิเป็นจังซี่เลยว่าซะเว้ย
เออ
สิละ ฝันเนี่ยหลังจากหันหลังให้แล้วฝันรวด
หลังจากไข่ปุ๊บก็คือฝันโหลดคืองวดวันหนึ่งอะละ
อืม ครับผม
ฝันว่าได้ไปสอนปลา
เออ
มีแต่ปลาคอน้อยมีแต่เห็นแต่หัวมัน
ครับผม
ก็ว่ากตีรักสามใส่กระคากแล้ว03ไอ้
เออ
ก็เลยบ่แน่ใจก็ว่าเลขสามมาหลักหน่วย
เออ ครับผม
บอลสายยามยำย่ายว่าเจ้าข้างพันเขาเข้าบางหนึ่งเจ้าหนึ่งแล้วมันเป็น63แล้วย่ายเราก็บ่เตียง
อืม ก็ เออ ก็เคยถามพ่อเซียนอยู่
กูบ่รู้กูบ่รู้กูบ่สนกูซื้อ
เคยถามพ่อเซียนอยู่เนี่ยว่าปลาน้อยมันที่บ่81บ่พ่อเซียนว่าซั่นว่าบ่แม่นบ่แม่นว่าซั่นว่า
มันเป็นป่าน้อยก็ตีไว้เสือสามมาแล้ว
เออ
วิ่งเนี่ย
เออ
วิ่งมันจะเป็นหก
เออวิ่งบ่เป็นศูนย์ติ
บ่
อ๋อ
วิ่งมันจะเป็นหก
ครับผมอืม
ถังอ่ะนะมันสิเป็นแปด
โอ้ครับ
ถังขาวเนี่ยมันถ้าสีขาวมันสิเป็นแปดมัดผม
โอ
แม้แต่กระดาษ
้ โอ้ครับผมเอาอันนี้คืออันความฝันงวดที่ผ่านมาสำหรับงวดนี้เนาะครับเนาะพ่อเซียน 2ตัวล่าง37แล้วก็ตัวกันคือ47เลขบนเอาไปก่อนคือ422 FC ว่า บ่มัก422มัก42ก็เอาเป็นหาบครับคือ242นะครับด้วย FC ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อเซียนอะไรครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ